จากปริมาณฝนที่ตกหนักกระจายในหลายอำเภอของจังหวัดขอนแก่นทั้ง 26 อำเภอ โดยเฉพาะอำเภอที่เป็นเส้นทางน้ำประกอบกับน้ำจากจังหวัดที่ตั้งอยู่ตอนบน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเลย และจังหวัดหนองบัวลำพู มีมวลน้ำจำนวนมากไหลเข้ามายังพื้นที่รับน้ำของจังหวัดขอนแก่น นายสมศักดิ์จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่า ปัจจุบันมีปริมาณน้ำค่อนข้างสูง จากการติดตามพบว่าเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำในอ่างกว่า 1,285.52 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 52.87% แต่ก็ยังสามารถรองรับน้ำได้อีก 1,145.78 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในอ่างเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเพิ่มขึ้นอย่างมาก เฉพาะเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาคม 2 เดือน มีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์มากถึง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมติที่ประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดขอนแก่น เห็นชอบให้มีการระบายน้ำในเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมนี้ ในอัตราสูงสุดไม่เกิน 25 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยแผนการระบายน้ำจะเป็นแบบขั้นบันได คือระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กันยายน มีการระบายน้ำอยู่ที่วันละ 24 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเตรียมรองรับน้ำที่จะไหลเข้ามาใหม่จากพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้เกิดความมั่นคงและความปลอดภัย รวมถึงเป็นไปตามการวางแผนการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
คงต้องเรียนว่าที่เราต้องควบคุมตรงนี้เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยของเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยเขาอยู่เหนือเกณฑ์การควบคุมอยู่ณขณะนี้ประมาณ 1.09 เมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เกิดช่องว่างของเขื่อนอุบลรัตน์เพื่อรองรับน้ำที่มาจาก แหล่งน้ำต่างๆ แล้วก็ที่อาจจะเป็นฝนตกแช่อยู่ในเขื่อนอุบลรัตน์ด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยความมั่นคงของตัวเขื่อน แล้วก็เพื่อเป็นการระบายน้ำประกอบกับเรามีการได้ตรวจทานตลอดเส้นทางลำน้ำยังย้ำอีกทีนะครับว่าขอนแก่นนั้นเรียกได้ว่าเป็นเหมือนต้นทางของลำน้ำชีนะครับเขื่อนอุบลรัตน์นั้นก็รับน้ำมาส่วนหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงลำน้ำพองไป สู่ลำน้ำชี จากการตรวจตลอดลำน้ำไปจนถึงอุบลราชธานีนั้น บางส่วนนั้นเริ่มมี น้ำใน ลำน้ำชีนั้นลดลงนะครับอาจจะไหลลงไปตามธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ก็ไหลลงไปเพื่อที่จะไปออกที่อุบลราชธานีนะครับไป แม่น้ำโขง
ขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีอยู่ 14 แห่งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมีความจุรวม 105,877 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่าง 15,718 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 109.29% ของความจุรวม เพิ่มจากปีที่ผ่านมา ซึ่งในขณะนี้ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด จากข้อมูลล่าสุด น้ำในลำน้ำชีพื้นที่จังหวัดรอยต่อ อย่างที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ที่สถานี E23 มีน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรเศษ ซึ่งเมื่อไหลผ่านเข้ามาในเขตจังหวัดขอนแก่น คือที่อำเภอชนบท น้ำต่ำกว่าตลิ่งที่ระดับ 45 เซนติเมตร เมื่อน้ำไหลมาที่สถานี E22 ที่ลำน้ำพอง น้ำต่ำกว่าตลิ่ง 1 เมตร 75 เซนติเมตร ซึ่งจะต้องมีการบริหารจัดการจราจรน้ำควบคู่กับการบริหารจัดการน้ำไม่ให้เกิดผลกระทบในพื้นที่หนึ่งพื้นที่ใด เนื่องจากประชาชนตลอดแนวลำน้ำในหลายจังหวัดทั้งขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ไปจนถึงอุบลราชธานีจะได้รับผลกระทบ จึงต้องมีการประสานงานกันระหว่างสำนักงานชลประทานที่รับผิดชอบทั้งหมด รวมถึงจังหวัดต่างๆ อย่างในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์รองรับน้ำจากลำน้ำโขง น้ำมูล และลุ่มน้ำชี ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับกับสถานการณ์ไว้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำกว่า100 เครื่อง ที่สะพานอำเภอพิบูลมังสาหาร เร่งสูบน้ำลงสู่ลำน้ำโขง เขตอำเภอโขงเจียม และไหลต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน คือจุดสุดท้ายในการรับน้ำต่อไป
นี่ก็ตึกแหแล้วยี่นี่ก็ได้